สวัสดีครับผมอาจารย์โป้งครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เอิญค่ะค่ะ
ประจำปี 2564 นี้เราจะมีคลิปออกมาในทุกๆเดือนนะครับก็อยากให้ฝากติดตาม
ค่ะ ใช่
นะ
ติดตามเราสองคนเนาะ
สองคนเพราะว่าเราจะดูในลักษณะของสไตล์ของเราสองคนนะ
อ่าใช่ค่ะแต่เราต้องมาลองติดตามชมว่าเป็นยังไงสไตล์เราสองคนนะคะ
จะ เป็นยังไงใช่ครับแต่การทายของเราเราจะบอกแง่คิดแล้วก็บอกวิธีการปรับตัวในการที่เจอในดวงลัคนาต่างๆว่าเป็นยังไงในช่วงนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ ถ้าใครดีก็ทายดีถ้าใครไม่ดีก็หาทางแก้ว่าจะยังไงดีนะ
ๆหาทางแก้ให้ ใช่ครับอันนี้เราอ่านตามจากดวงดาวตามปกติเลยเราบอกวิธีการดูลัคนาก่อนว่าความจริงการดูลัคนาราศีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ลัคนาเป็นยังไงราศีเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงคือคนโดยส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ทราบว่าเอ๊ะลัคนาคืออะไรราศีคืออะไรใช่ค่ะ
ใช่ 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 ราศีคืออะไร เราเห็นไหมครับว่าเราดูดวงที่ไหนจะขึ้นช่วง
ช่วงวัน
วัน และเดือนให้
ใช่ก็จะเป็นประมาณ1เดือนว่าเดือน
แล้วก็บอกว่าเป็น
นี้ถึงเดือนนี้จะเป็นราศีนี้ค่ะ
ใช่ ซึ่งอย่างนั้นมันดูลักษณะแบบผมว่าประมาณสัก 50%
เป็นภาพรวม
เป็นภาพรวมซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็อยู่ที่
ค่ะ
50-50
ค่ะ
แต่ถ้าอยากรู้ตัวเองลัคนาอะไรมันต้องใช้วิธีการผูกดวง
วางลัคนา
วันละวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิด
สถานที่เกิดค่ะ
อันนี้พอผูกดวงออกมาเสร็จปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่าเราอยู่ในลัคนาอะไร
ลัคนาอะไร ถูกต้องค่ะ
อันนี้มันจะมากกว่า 70% เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่จะให้สูงสุด 80% ขึ้นไปอันนี้ต้องเป็นรายดวงรายบุคคลแล้ว
ถูกต้องค่ะ
นะครับมาดูดวงรายบุคคลเพราะจะมีพื้นฐานของดวงเป็นยังไง
ค่ะ
สิ่งที่ดีก็มากระทบแล้วจะดีมากขึ้นกว่าที่เราทายหรือเปล่านะประมาณนี้
อือฮึ ค่ะ
ดังนั้นเราดูวันนี้ทุกคนดูได้2แบบนะครับดูทั้งได้ราศีและลัคนา
ค่ะ นะคะราศีกุมเนี่ยต้องบอกว่ามีดาวประจำตัวเป็นดาวพระราหู แล้วก็มีสัญลักษณ์ประจำตัวเป็นคนแบกหม้อน้ำ
ครับ
เป็นราศีธาตุลม
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยแบบ เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบเป็นคนที่ ทันคนมีเล่ห์เหลี่ยม
อือฮึ
รู้เท่าทันคน
<chuckles> หลอกเขาไม่ได้ง่ายๆ
หลอกไม่ได้เลยแหละไม่ใช่หลอกไม่ได้ง่ายๆค่ะแล้วก็เป็นคนที่ทันสมัยทันยุคทันเหตุการณ์ชอบเทคโนโลยี
อ๋อ อ่าฮะ สูง
สูงมากแล้วก็เป็นคน
อืม
คล่อง ต้องเรียกว่าแคล่วคล่องว่องไว
อ่าครับ
อ่า
จับผิดเก่ง
จับผิดเก่งเป็นคนที่
ครับ
ก็ค่อนข้างละเอียดทีเดียว
เป็นคนที่อยู่ในที่ไหนแล้วก็เขาสังเกตไปหมดนะครับ
อ่าเป็นช่างสังเกต
เข้าบ้านมาเนี่ยรู้หมดเลยอะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไงทำไมอันนี้แปลกถ้าทำงานเกี่ยวกับสืบสวนสอบสวนอันนี้เด่นมาก
อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ดีเลย ดีเลย
เด่นมากเลยนะครับหรือเป็นใน
ค่ะ
ธุรกิจที่ต้องคอยดูตรวจดูอะไรพวกนี้เอกสารเนี่ยค่อนข้างจะได้จะหลอกเขาได้ยากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่
ลักษณะของคนแบกหม้อน้ำเนี่ยมันก็เห็นไหมมันจะมีการน้ำเทลงมา
อา
มันก็จะบอกถึงลักษณะของการว่าถ้าไปไหนมาไหนเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ก็จะไปอยู่ที่นั่นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันเทลงมาพืชพันธุ์ธัญญาหารก็จะได้ดีตามไปด้วย
ใช่
นั้นคนลัคนาราศีกุมนี่ไปอยู่ที่ไหนที่นั่นก็จะเจริญ
ใช่ ใช่แต่ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงนะ
เจริญงอกงาม ความเปลี่ยนแปลงเพราะเขาเอา
ต้องรับความเปลี่ยนแปลงของเขาได้นะ
ใจเพราะเขาเปลี่ยนแปลงเร็วไง
อา
สื่อสารเทคโนโลยีเนี่ยไปได้อย่างรวดเร็วไปที่ไหนเนี่ยที่นั่นน่ะระบบโซเชียลเนี่ยโอ้โห
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไปเหอะตามเขาให้ทัน
ใช่ใช่ค่ะ
ดังนั้นเจริญรุ่งเรืองแน่นอนสำหรับเขาแล้ว
ในปีนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ชาวราศีกุมเนี่ยจะมีความสำเร็จมั่นคงในเรื่องของครอบครัวอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดิน
ครับผม ครับ อือฮึ
หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเนี่ย
ในเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเพราะว่าตนุพันธุเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
และเป็นดาวพระราหูนะครับอย่างเงี้ยก็โอเคเลยแหละครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีเจ้าเรือนกัมมะเป็นดาวอังคารแล้วตอนนี้เนี่ย
อือฮึ
กัมมะสหัชชะแล้วได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี
ครับ อือฮึ
แสดงว่าเดือนนี้เนี่ยมีการเจรจาติดต่อเรื่องงานเนี่ยจะต้องราบรื่นหรือว่ามีการเดินทางใกล้ๆเพื่อไปทำงานติดต่อสื่อสารเนี่ยได้หมด
เซลล์อะไรพวกนี้ได้ดีนะครับการขายดีนะครับติดต่อสำเร็จ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะหลังจากที่ปีที่แล้วเนี่ยมีปัญหาติดขัดเรื่องงานมาอยู่
นะครับ โอ้โห
เรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ
เพราะดาวอังคารท่านพัก
คืออย่างนี้ครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยดาวอังคารเนี่ยอยู่ในเรือนของกดุมภะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ท่านนี่ก็เดินถอยหลัง
พัก
เดินพักเดินมน
เดินมนต์
นะครับจะได้เงินไม่ได้เงินเลื่อนไปเลื่อนมากว่าจะได้หืดขึ้นคอแทนที่วางแผนจะใช้เงินกลับใช้ไม่ได้ตามแผนที่ว่าไว้
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ปีนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว
ดาวอังคารเดินดีแล้วเป็นจังหวะจะโคนตลอดทั้งปี
เดินดีนะ ใช่ครับ
แล้วในเดือนนี้นี่ก็คือกรรมสหชะด้วยเป็นเกษตรมั่นคงอีก
ใช่ครับ มันคงอีกนะครับดังนั้น
ใช่ค่ะ
การติดต่อสื่อสารอะไรนี้ในเริ่มต้นของเดือนมกราจนไปถึงประมาณกุมภาเลยแหละ
อา
รับรองว่าดีแน่ลุยได้เลยครับ
ใช่ค่ะส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยก็ต้องบอกว่าการงานราบรื่น
ใช่ครับ
ติดต่ออะไรก็ได้หมด
ใช่ครับ
ออเดอร์ที่มีเข้ามาสามารถทำได้ทันท่วงที
ครับผม
ใช่ค่ะ
มีความโดดเด่นมีชื่อเสียงกิจการเป็นที่รู้จัก
เป็นที่รู้จัก อา
ของคนในโลกโดยกว้างมากขึ้นนะครับนั้นถ้าเกิดกิจการใดตอนนี้ถ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะไปผูกพันผูกกับระบบโซเชียลให้รีบทำซะเพราะคุณ
เหมาะกับตัวเองด้วยนะ
จะเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางและรวดเร็วด้วย
เดี๋ยวนี้สื่อออนไลน์นี่
ใช่สำคัญมาก
แป๊บเดียวก็ไปไกลแล้ว
เห็นไหมครับตอนนี้สมัยก่อนเนี่ยทำเลร้านอาหารต้องอยู่ติดริมถนนเนาะ
ค่ะ อา
ต้องจับจอดรถง่ายหาง่ายสมัยนี้ครับอยู่ลึกขนาดไหนขอระบบดี
ขอสัญญาณอินเทอร์เน็ตไปถึง
ไปสัญญาณเน้นโปรโมทดีๆสัญญาณดีแล้วก็บรรยากาศดีอยู่ลึกแค่ไหนคนก็ตามไปแล้วก็ไปแบบแตะนางเป็นต่อต่อต่อจนกระทั่งที่จอดนจอดรัดในสวนกลายเป็นสวนอยู่ดีๆกลายเป็นธุรกิจกันไปหมดแล้ว
อืม คนไป ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่แหละชาวลัคนาราศี
กุมภ์
ของกุมจะเป็นอย่างนั้นด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับนั่นก็ทำซะ
ใช่ค่ะ
นะมีช่องทางนะครับ
ในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะ มีการติดขัดบ้างเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเนี่ยมาเป็นวินาศ
อือฮึ
คือมีเงินเท่าไหร่ก็อาจจะใช้หมดไปเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเรื่องสุขภาพเรื่องของ
ครับผม
การไปลงทุนหรือทำอะไรอาจจะมีให้ ใช้จ่าย
หลายอย่างอยู่เพราะในภพวินาศก็มีดาวหลายๆดวงมารวมกัน
ดวง มารุมเร้ามากุมอยู่ในนั้น
นะครับอย่างโชคดีก็เป็นเกษตราธิบดี
ใช่ค่ะ
นะครับมีทั้งดาวพระพุธดาวพฤหัสดาวพระศุกร์ย้ายในปลายเดือนดาวพระอาทิตย์ย้ายมากลางเดือนอะไรทำนองเนี้ย เต็มไปหมดเลยนั้นก็จะอยู่ในภพวินาศนี่แหละ
ค่ะ ใช
นะครับแต่ความจริงก็ไม่อยากจะบอกนะเพราะกระดูกพระวินาศก็ได้เงินจาก
่ สีเทา
หน่อยอะไรทำนองนี้นะครับใต้ดงใต้ดินนะครับร้านค้าร้านอะไรที่เป็นระบบสีเทาไม่เสียภาษี
หรือว่าหวยเนาะ นี่ อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่แนะนำนะทางเราไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่ว่าใครทำธุรกิจแบบนั้นก็ตรงตามดวงครับว่ากันง่ายๆ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับและดาวพระราหูท่านก็เป็นลักษณะของ งานลักษณะแบบนี้จะชอบ
สีเทาอยู่แล้ว
ท่านชอบ
งานอะไรที่ไม่ค่อยเปิดเผย
ไม่ค่อยเปิดเผยท่านชอบ
งานที่แบบเทาๆนิดนึงอะไรเงี้ย
ประมาณนี้นะครับนั่นก็ถูกตามดวงแหละถ้าเราแปลวินาศเป็นอย่างนั้นมันก็น่าจะใช่
ค่ะ เราต้องมีทางแก้สิคะเราต้องมีทางแก้สิคะ
มันคงด้วย วินาศ ทางแก้ก็มีครับหลายๆอย่าง
เราจะต้องมีการแบบปรับกลยุทธ์บ้างทำอะไรให้มันแบบแตกลาย
ใช่ครับแตกลายไป
กิจการหรือแตกลาย product หรืออะไร
ออกไปไกลๆ
อา
นะครับเราอลาวมากขึ้นรอบตัวเรามากขึ้นไกลมากขึ้นใช้
อา ใช่ค่ะ
สื่อในการที่ไปมากขึ้นจนกระทั่งชาวต่างชาติต่างประเทศเห็น
รู้จัก
รู้จักอะไรทำนองนี้เพราะว่ามีเกณฑ์อย่างนั้นด้วยนะครับดังนั้นคำว่าวินาศก็ไม่จำเป็นจะต้องไปทำธุรกิจอย่างที่ว่าสักทีเดียวนะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ บางทีอาจจะเป็นช่องทางที่เราอาจจะไม่ได้เปิดเผยให้ใคร ไม่ได้เรียกว่าไม่เปิดเผยสิอันอาจจะไป
ไปไกลเลย
จับไปไกลจับต้องไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บๆไปฮ่องกงไปจีนไป
อาใช่ค่ะ
ไต้หวันไปอเมริกาไปได้หมดนะครับว่าตอนนี้สื่อ โซเชียลเนี่ยมันไปได้ทุกที่ขอให้ถูกจริตของแต่ละประเทศแล้วกันนะครับลองหาช่องทางนั้นดูแล้วจะประสบความสำเร็จได้อย่างดี
ถูกค่ะ อืมใช่ค่ะ ในเรื่องของคู่ครองเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเป็นคนโสดเนี่ย ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยปัตตนิลาภะ ถือว่าดี
ยังไงก็ ดียังไงก็สำเร็จนะครับปัตตานีคู่สำเร็จ
คู่ คู่มาให้ลาภให้เรียกว่าอะไร เขาเรียกว่ามีคู่แล้วจะก่อให้เกิดสิ่งดีๆกับตัวเอง
อย่างนั้นก็ได้มีคู่แล้วก็เกิดลาภผลขึ้นมานะครับหรือว่าใครที่เป็นคนโสดหาคู่ก็จะสำเร็จในช่วงนี้แหละนะครับลาภะในช่วงนี้แหละนะครับก็จะมีคู่ได้สมดังใจนะครับ
อาค่ะ อา ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อยู่ประมาณนี้
แล้วคู่เขา มีความมั่นใจในตัวเองด้วยนะ
มีความมั่นใจตัวเอง มีความมั่นใจแน่นอนครับแล้วก็เพราะว่าเป็นดาวอาทิตย์แล้วก็คู่เจอจากที่ไหนเอ่ย
เพราะเป็นดาวอาทิตย์นะ ค่ะ คู่น่าจะมาจากเรื่องของงานนะคะ
ที่ทำงานนะครับเพราะว่า
ใช่เพราะว่า
ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารถึงกัน
เจอกันใช่ใช่ค่ะ
เจอกันนะครับในที่ทำงานนะครับประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ก็ไปดูว่าเอ๊ะคนที่จะเจอกันใหม่เนี่ยนั้นคนที่ทำงานหรือคนที่ติดต่อประสานงานก็ได้นะหรือคนที่มีการกระทำที่คล้ายๆเรานะครับ
ค่ะ อืม
เพราะกรรมมาเนี่ยมันแปลว่าการงานก็จริงแต่ว่าก็แปลว่าการกระทำด้วย
อา
นั้นการกระทำที่เราทำออกไปแต่แสดงว่าอยู่บ้านเฉยๆไม่เจอนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะการกระทำเราไม่ได้ทำประมาณนี้ออกไปทำสักข้างนอกก็ได้เจอ
แต่ว่าหลังจากวันที่14เป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนนี้อยากจะให้ระวังนิดนึงค่ะเพราะว่าดาวคู่ครองเนี่ยไปอยู่ในเรือนภพวินาศอาจจะเป็นคู่ลับๆคู่ที่เราเปิดเผยไม่ได้คู่
ครับผม อือฮึ อืม ครับผม
หรือว่าถ้าแปลในแง่ดีคืออาจจะได้ชาวต่างถิ่นต่างแดนมาเป็นคู่
นั้นไป ใช่ครับไกลๆกันหรือว่าได้กันแล้วคุยติดต่อประสานงานกันไกลๆอันนี้สามารถแก้ได้นะครับแต่อย่างที่บอกครับพอมันไกลกันเราก็ไม่รู้ว่าเขา
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ เป็นยังไง
เป็นยังไงบ้างไม่เห็นทั้งวันทั้งคืนไง
อาค่ะ
นะแต่คนเราดูแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นคนที่อยู่ไกลๆกันแล้วถูกต้องตามดวงตามพื้นฐานดวงก็อาจจะส่งเสริมให้นี่แหละเจอแล้วแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยในดวงมันตนุกุมรักปัตตินิกุมรักเลยอย่างเงี้ยถ้าไกลๆกันแสดงว่าไม่ได้ตรงตามพื้นฐานดวงแล้วก็ไม่ใช่นะช่วงนี้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
นั้นถ้าลึกขนาดนั้นก็ต้องมาผูกดวงดูกันแหละมาวางลัคนากันแหละเป็นรายบุคคลไป
วางลัคนาเป็นรายบุคคล ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถามว่ามีโอกาสที่เจอคนแบบลับๆมีคนแบบไม่เปิดเผย
มีคนที่มีพันธะแล้วมาชอบเรา
ก็เป็นไปได้มีคนที่มีอะไรปิดบังเราบอกเราไม่หมด 100% อย่างนี้นะครับ
เนาะ ไม่หมดอืมค่ะค่ะ
ก็เข้ามาหาเราก็เป็นไปได้
คนโสดก็อยากจะให้ระวังในช่วงนี้
หรือ บางทีเขาก็ไม่กะจะปิดบังหรอกแต่ไปอยู่ไกลกันไงมันก็ไม่ได้คุยทุกเรื่องไง
อืม
คุยไปก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ
อยู่ไกลกันมองไม่เห็นภาพนะครับก็จะมีคู่เรียนเข้ามาเตรียมตัวรับไว้ดีๆแล้วกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่ครองเนี่ยก็
อันนี้ต้องระวัง
ต้องระวังเพราะตัวเองมีคู่ครองแล้วนะอาจจะไปเจอคน่อื่นที่เราก็
หนักๆใช
ไม่คิดว่าจะถูกใจแต่ถูกใจ
แล้วก็เขาก็แอบเข้ามาหาเราไงอ้อมข้างหลังอ้อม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 มาโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วก็มาอ้าวโผล่มา
อืม อา
วินาศแปลว่าไม่รู้ตัวด้วยนะครับแปลว่าเราไม่รู้เลยที่เขาแอบชอบแอบอะไรเขาแต่ตอนนี้เขาจะ
อาใช่
เหมือนกับว่ามาทำให้เรารู้สึกเฮ้ยตังหงิดตังหงิด
รู้สึกดี
รู้สึกตังหงิดตังหงิดเข้ามากับตัวเราอย่างนี้ก็มีสิทธิ์ได้จอยกัน <laughs> นะประมาณนี้นะครับ
ก็อยากจะให้มั่นคงกับคู่ตัวเองมากกว่าค่ะ
ใช่ครับดังนั้นก็คนที่มีคู่แล้วก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับอย่าให้ดวงมันเป็นตัวกำหนดเราเราทุกคนสามารถกำหนดดวงตัวเราเองได้
ใช่ อย่าเผลอใจอย่าเผลอใจ ใช่ค่ะ เราต้องบริหารดวงของเราเองบริหารชะตาชีวิตเรานะคะ
บริหารให้ได้ ใช่ครับหรือว่าใครที่มีคู่อยู่ช่วงนี้แล้วคู่จะต้องไปต่างถิ่นต่างแดนไปห่างกันสักพักระยะหนึ่งอันนี้ก็ถูกต้อง
ค่ะ อา
นะคู่ตัวเองพอดีว่าได้รับมอบหมายงาน
ไปอยู่ไกล
ย้ายที่ทำงานได้งานใหม่แหล่งใหม่ที่การงานทำงานใหม่ไกลๆกัน
ค่ะ ค่ะ
นานๆเจอกันที
ค่ะ
ติดต่อผ่านระบบโซเชียลเท่านั้นอย่างเงี้ยก็ถูกต้อง
ค่ะ ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
อะไรก็ได้เช่นเดียวกันนะก็แสดงว่าคู่อาจจะไม่ได้อยู่กับเราในช่วงนี้ก็เป็นไปได้
ใช่ค่ะ
นะครับ
สำหรับในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีกุมเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ครับผม
ต้องระวังสุขภาพให้ดีเลยเพราะว่าตลอดทั้งเดือนเนี่ยดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยมาอยู่ในเรือนภพวินาศ
ครับครับ
มรณะวินาศเนี่ยอาจจะทำให้เขาเจ็บป่วยหรือว่า อาการที่มันเคยเป็นอยู่แล้วมาแสดงผลตอนนี้สุขภาพที่เคยเป็นมาเกิดตอนนี้
อือฮึ ใช่ครับแล้วมันก็รวมถึงกับว่า
การเดินทาง
อาการที่มันแสดงออกมาเนี่ยเราไม่ทราบสาเหตุ
อาค่ะ
เพราะวินาศไงมันเราไม่รู้ว่ามันเป็น
มันซ่อนตัวอยู่
มันเป็นเพราะอะไร
หาไม่เจอ
หาไม่เจอมันปวดแหละมันปวดตรงนี้แหละแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอยู่ดีก็ปวด
อืม ค่ะ
นะครับประมาณนี้หาสาเหตุไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยโดยหาสาเหตุไม่เจอก็แปลว่าอย่างนั้นด้วย
หาสาเหตุไม่ได้ ค่ะ ค่ะ ใช
หรือจะแป่ลว่าเป็นการ
เวลาเราเดินทางไปที่ที่ไม่รู้จักไม่คุ้นเคย
ก็ให้ระวังเอาไว้
อาจจะหลง
อาจจะหลงอาจจะ
หาทางกลับไม่เจอหรือว่าแบบเกิดอุบัติเหตุที่แบบให้ใครมาช่วยเหลือเราไม่ได้
ใช่ ไม่ได้เพราะว่าเราติดต่อใครไม่ได้
ใช่ค่ะ
แบตหมดเปลี่ยนแบตไม่ได้รถชน
ค่ะ อา
เฉียดๆหน่อยๆแล้วก็รถไปต่อไม่ได้ติดต่อใครไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับเพราะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนไกลๆ
อืมค่ะ อืม
นะครับการแก้ดวงพวกนี้ก็ไม่ได้ยากมากนักนะครับ
ใช่ เราก็บอกให้คนในครอบครัวเรารู้เสียหรือว่าบอกเพื่อนบอกใครที่เรารู้จัก
ก่อนไปนะไม่ได้บอกตอนไปเกิดเหตุแล้วนะ
ใช่
หมายถึงว่าบอกก่อนไปหรือว่า ชวนคนอื่นไปด้วยชวนคนอื่นไปด้วยก็สามารถแก้ได้นะครับมันก็ไม่รับแล้วงานมีคนรู้ด้วย
อาค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แก้ไปลักษณะแบบนั้นอย่าไปไหนคนเดียวในที่เปลี่ยวๆในที่เราไม่เคยไปนะครับในที่เราไม่คุ้นเคยอันนี้ต้องระมัดระวังเอาไว้แต่ถ้ามองอีกแง่นึงถ้าดาวพฤหัสบดีแล้วในภพวินาศพื้นฐานใครดวงดีๆมันแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บมันก็ไม่มีนะมันก็หายไปนะครับก็สามารถแปลได้แล้ว
ใช่ค่ะ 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 ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
2-3 ทางดังนั้นถ้ารู้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยดวงไปทางไหนเพราะบางคนฟังแล้วจะเข้าใจเลยอ๋อฉันต้องประมาณนี้แน่เลย
อืม ใช่ค่ะ
เพราะสิ่งที่ผ่านมาอยู่มันคือประมาณนี้พื้นฐานดวงประมาณนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ขอให้ระวังเหตุนั้นจะเกิดขึ้นแล้วกัน
ใช่ค่ะ
นะครับก็แก้ไปลักษณะแบบนี้อย่างที่บอกกันไปนะครับ
ใช่สำหรับ
ดังนั้นก็ของลัคนาราศี
กลุ่ม
กุมก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับดาวพระราหูรอบนี้มาทำมุมที่ดีนะครับแล้วก็อสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้ก็เตรียมตัวแล้วกัน
เท่านี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้มาอยู่แล้วแหละประมาณนี้เพราะว่าอยู่นานๆจนปีกว่าๆเนี่ย
อืม ใช่เลยค่ะ
นะครับก็น่าจะได้มีอสังหาอะไรเพิ่มพูนขึ้นมาหรือใครที่อยู่ในวัยเรียนการศึกษาก็เตรียมตัวเรียนการศึกษาสำเร็จแน่นอน
อืม
นะครับก็มีความรู้ความแตกฉานมีความตั้งใจเรียนพ่อแม่ชื่นใจเลยแหละโอเคนะครับสำหรับลัคนาราศีกุม
อืม ค่ะ
โอเค